จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อมอร์ตี้ถูกริกหลอกให้เล่นเกมที่จำลองชีวิตในโรงเรียนสุดอันตราย จนเกือบเอาชีวิตไม่รอด จริงๆ ก็ไม่รอดแล้วนะ ในขณะที่ซัมเมอร์กับเจอรี่ พ่อลูกที่ไม่ค่อยกินเส้นกันเนี่ยต้องมาสลับร่างกันในฉบับนี้ และต้องเจอปัญหาต่างๆที่ what the มากๆ เรื่องราวสุดวุ่นวายนี้จะจบลงยังไง ไปหาคำตอบกันได้ในสรุปริกกับมอร์ตี้ comics ฉบับที่ 11 ครับ และก็เหมือนเดิมนะครับทุกคน ฝากกดไลค์คนละหนึ่งครั้ง เป็นกำลังใจให้กับพวกเราหน่อยนะครับ หรือใครยังไม่เคยกดติดตาม ก็ฝากกดเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปจากช่องของเรานะ เอาล่ะถ้าพร้อมแล้ว ไปลุยพร้อมกันเลยครับ ในกลางดึกคืนหนึ่งมอร์ตี้ฟื้นขึ้นมาแบบงงๆ กลางอวกาศโดยมีริกนั่งอยู่ข้างๆ อะไรวะเนี่ย ริกนี่ผมมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ริกไม่ได้ตอบอะไร แต่กลับบอกว่ามอร์ตี้เนี่ยเป็นสุดยอดไอ้หนุ่มหมัดขี้เซาเลยนะ รู้ตัวหรือเปล่า แกจงภูมิใจในตัวเองซะเถอะ แต่มอร์ตี้ที่งงก็ไม่ได้สนใจอะไร และจำใจต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าแบบไม่สมอารมณ์สุดๆ เตรียมใจไว้เลยมอร์ตี้ วันนี้แหละตาริกจะเปลี่ยนแกจากเด็กน้อย ให้กลายเป็นหนุ่มใหญ่เอง ซึ่งมอร์ตี้ที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้ว่าต้องมีเรื่องฉิบหายอย่างแน่นอนแหละ เลยท่องนะโมสามจบ แล้วภาวนาว่าอย่าให้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอย่างว่าเลยนะ แต่ทว่าในตอนนั้นซัมเมอร์ก็โผล่มาจากข้างหลังซะอย่างนั้น พร้อมกับหนุ่มที่ชื่อว่าโรเบิร์ต โอ้ยให้ตายเถอะ นี่มันวันอะไรวะเนี่ย ซัมเมอร์บ่นเพราะโดนตากับน้องชายจับได้ว่าแอบมากุ๊กกิ๊กกับหนุ่มที่หลังเบาะยาน Space Cruiser และไม่ทันที่ไอ้หนุ่มนั่นจะถามว่าเกิดอะไรขึ้น ริกก็กดปุ่มเด้งเขาออกจากยานลอยเคว้งในอวกาศแม่มซะเลย มอร์ตี้ก็งงว่าเอ้าแล้วงี้เขาลอยในอวกาศแบบนั้นเขาไม่ตายเหรอฮะ ไม่อะมอร์ตี้ไอ้หมอนั่นมันก็แค่ตัวละครในการ์ตูนมันไม่ตายหรอกอย่าไปสนใจมันเลยซะอย่างนั้น ทีนี้ก็มาถึงเรื่องราวหลักของฉบับนี้กันบ้าง มันจะแบ่งเป็น2 part นะครับ พอริกได้มอบหมายให้ซัมเมอร์คุมยาน Space Cruiser ให้หน่อย เขากับมอร์ตี้จะมี plan ใหญ่ด้วยกัน งั้นแบบนี้ก็สวยสิ ซัมเมอร์บอกทำให้เรื่องราวแบ่งออกเป็น2พล็อต โดยซัมเมอร์นั้นได้พาริกกับมอร์ตี้มาส่งที่จุดหมาย และช่วยริกถีบมอร์ตี้ลงไป เธอจะได้ไปสนุกสุดเหวี่ยงในอวกาศแล้วก็จากไป ซึ่งที่นี่ที่ริกให้มาส่งมันคือ HSS Academy โรงเรียนจำลองที่จะช่วยให้คนคนหนึ่งสามารถก้าวข้ามช่วงวัยเรียนไปได้อย่างรวดเร็ว ตั้งแต่เริ่มจนเรียนจบได้รับปริญญาภายในวันเดียวเท่านั้น แต่มันจะใช่เครื่องจำลองแบบนั้นจริงๆอะเหรอ ซึ่งเครื่องจำลองที่ว่าก็อยู่ตรงหน้ามอร์ตี้แล้ว ตามันจะคล้ายกับวิดีโอเกมใช่ไหมฮะ ริกบอกว่าใช่สิ ถ้าแกรู้สึกว่าเหมือนแกไม่ได้ตายจริงๆ แล้วก็จงดื่มด่ำไปกับมันซะ แล้วก็แสยะยิ้มแบบนี้ ที่ดูยังไงก็ไม่น่าจะใช่เรื่องดีอะนะ ภาพตัดกลับมาที่ซัมเมอร์ที่กำลังขับยานตามหาโรเบิร์ตที่ลอยเคว้งในอวกาศอยู่ ก็ต้องตกใจอีกขยักหนึ่ง เพราะอยู่ๆเจอรี่ก็โผล่มาจากใต้เบาะอีกคนซะอย่างนั้น เจอรี่บอกว่าเมื่อคืนพ่อกับแม่เถียงกันนิดหน่อย แต่สุดท้ายแม่เขาก็ชนะ พ่อเลยต้องมาลงเอยแอบนอนใต้เบาะยานแบบนี้แหละ แต่ช่างเถอะลูกสำคัญที่ตอนนี้ที่พ่อลูกจะได้ผจญภัยร่วมกันสักทีนะอะว่าแต่ปุ่มนั่นมันคืออะไรเหรอลูก เจอรี่ได้กดปุ่มสีแดงตรงคอนโซลแบบไม่สนโลกทำให้ทั้งคู่สลับร่างกันซะอย่างนั้น ชิบหายแล้ว นี่มันปุ่มบ้าเลยวะเนี่ยซัมเมอร์หยิบกระจกขึ้นมาดูและพบว่าจิตของเธอนั้นถูกสลับไปอยู่ในร่างของเจอรี่ ส่วนเจอรี่สลับไปอยู่ในร่างของซัมเมอร์ทำให้บุคลิกของทั้งคู่ตอนนี้เปลี่ยนกันไปแบบคนละขั้วเลย ในขณะที่อีกด้านหนึ่งมอร์ตี้ได้อยู่ในเกมจำลองวัยเรียน และมีสถานะเป็นแค่เด็กใหม่ในโรงเรียนเท่านั้น เขาถูกพวกขาโจในโรงเรียนบูลลี่และกระทืบ ซึ่งมันเอาถึงตายเลยนะครับ ไม่ใช่แค่การกระทืบธรรมดา มอร์ตี้สะดุ้งหลุดออกมาโลกความจริง นี่มันโรงเรียนแบบไหนกันวะเนี่ยตา ริกบอกว่าเนี่ยแหละหนทางของลูกผู้ชาย โรงเรียนที่แท้จริงมันก็โหดร้ายแบบนี้แหละ ซึ่งมอร์ตี้ก็เข้าไปในเกมใหม่และหัดเรียนรู้ที่จะวิ่งหนีทำให้สามารถรอดจากการโดนกระทืบมาได้ ซึ่งทำเอาริกโมโหมากๆ ที่มอร์ตี้ไม่ยอมสู้ แต่ใช้วิธีหนีปัญหาแทนซะงั้นแม่ก็เรียนรู้มาจากตาแล้วเนอะ ในสถานการณ์ที่ต้องจีบสาวก็เหมือนกัน มอร์ตี้แม่มัวแต่เหนียมอาย พูดจาอ้อมค้อมไปมาอยู่ได้ ริกก็เลยเข้าไปในเกมแล้วยิงกระบาลมอร์ตี้จนหลุดออกมาโลกจริงซะเลย แต่จนแล้วจนรอดมอร์ตี้ก็ทำตัวเป็นเด็กน้อยอยู่ได้ทำให้ไม่ผ่านด่านนี้สักที ริกก็ต้องยิงมอร์ตี้อยู่แบบนั้น จนมอร์ตี้เริ่มโมโหและเลยต้องเล่นตามเกมของริกไป จนผ่านด่านสุดหินนี้มาได้ และก็ต้องเจอกับอีกหลายด่านที่บ้าบอโคตรๆถ้าเล่นตามเกมก็ประสาทกินแน่ๆแต่ถ้าไม่เล่นก็โดนริกยิงอีก สุดท้ายก็ต้องมาเริ่มใหม่อยู่ดี เรียกว่านี่มันนรกชัดๆเลย ในขณะอีกด้านหนึ่งซัมเมอร์ในร่างของเจอรี่ได้ออกมาระบายอารมณ์ด้วยการยิงและก็ปล้นเอเลี่ยนตามสไตล์สาวห้าว ซึ่งภาพที่เจอรี่ในร่างของซัมเมอร์เห็นตัวเองนั้นน่ะมันโคตรจะเท่เลย นี่ตัวเรามันเท่ขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย ลูกทำได้ดีมากเลยนะ ตอนอยู่ในร่างของพ่ออ่ะ ซึ่งผิดกับร่างซัมเมอร์ในตอนนี้เลย เรียกว่าเหยาะแหย่มากๆ ในตอนนั้นเองเบสก็โทรเข้ามาพอดี ซัมเมอร์เลยกวนตีนไปด้วยการพูดจายั่วยวน โดยมีเจอรี่นั่งห้ามอยู่ข้างๆ เบสบอกว่าเธอมีเรื่องด่วนให้ไปจัดการกับแมงมุมที่บ้านให้หน่อย ซัมเมอร์ก็เลยเดือด นี่ด่วนแล้วเหรอวะเนี่ย ก็เลยวกกลับไปจัดการให้จบๆ แล้วค่อยตามหาโรเบิร์ต ซึ่งไอ้โรเบิร์ตมันก็ลอยอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะ แต่ถ้าว่าความจริงแล้วแมงมุมที่เบสว่าเป็นเรื่องฉุกเฉินน่ะ มันไม่ใช่แบบที่คิดครับ เพราะแมงมุมที่เธอจะให้จัดการเนี่ยก็คือแมงมุมลายยัวสวัสตัวนี้ต่างหาก คนตกหลุมพรางฉันอีกแล้วนะเจอรี่ เรามาจัด part 2กันเถอะที่รัก นี่มันอะไรวะเนี่ย ขณะที่เจอรี่ที่รออยู่ข้างนอกเนี่ยก็หันไปเห็นรถพอดี ก็เลยจะหาอะไรทำฆ่าเวลาตอนซัมเมอร์จัดการแมงมุมซะหน่อย แต่มันจะออกไปไหนกันแน่นะ ภาพตัดกลับมาที่มอร์ตี้ ซึ่งตอนนี้อยู่ในช่วงปีสุดท้ายก่อนจบการศึกษาแล้ว ในที่สุดเขาก็จะหลุดพ้นจากขุมนรกสักที ซึ่งไอ้ดาวสุดท้ายที่ริกพามาส่งท้ายเนี่ย มันคือดาว MWA 739 ที่ว่ากันว่าเป็นดาวของสังเวียนยอดนักสู้ เลียนแบบ MMA นั่นแหละครับ ซึ่งเปิดมาตัวแรกเนี่ยก็เจอเม่นแบบน่ารักโคตรๆเลย ริกบอกให้ฆ่ามันซะ แต่มอร์ตี้ทำไม่ลงแน่นอน ก็เลยโดนมันกัดซะหน้าแหกไปตามระเบียบ คือแหกแบบแหกจริงๆนะ และยังต้องตายเกิดตายเกิด วนๆไปแบบนี้รัวๆ เผชิญหน้ากับนักสู้มาก็หลายคนมากๆ จนมาจบที่เวทีประลองสุดยิ่งใหญ่สุดท้าย มอร์ตี้เลยรู้ว่าแบบเนี้ยชิบหายแน่ๆแล้ว แล้วก็ทำตัวไม่ถูก เพราะถ้าไม่ผ่านด่านนี้ก็เรียนไม่จบ และจะต้องโดนริกส่งมาเรื่อยๆ จนประสาทกินแน่ๆ เอาไงดีวะเนี่ย แต่ทว่าในช่วงคับขันนั้นริกได้ฉีดยาบางอย่างให้กับมอร์ตี้ในโลกจริงทำให้ในนั้นเขาผล็อยหลับไปท่ามกลางความประหลาดใจของเหล่านักสู้แต่ทันใดนั้นมอร์ตี้ในร่างหลับไม่ได้สติลุกขึ้นมาต่อสู้แบบโคตรพลิ้วซะอย่างนั้นคือเรียกว่าช็อตเดียวสามารถทำลายล้างสนามประลองซะเละเทะและจบเกมมาได้แบบชิวๆเลยแหละครับซึ่งไอ้ช็อตนี้ทำให้เรารู้ว่าแท้จริงแล้วสุดยอดไอ้หนุ่มหมัดขี้เซาที่ริกบอกมาตั้งแต่ตอนแรกน่ะก็คือมอร์ตี้เองนี่แหละซึ่งริกได้แอบพามอร์ตี้มาเล่นบทนี้มาหลายครั้งแล้วโดยที่มอร์ตี้ไม่รู้ตัวเลยนั่นเองคือความจริงตาริกแกจะเอามอร์ตี้มาต่อสู้พวกนี้เพื่อสนอง need ตัวเองนั่นแหละนะครับโถไอ้ตาเวร ในขณะที่อีกด้านหนึ่งเจอรี่ในร่างซัมเมอร์ได้ขับรถไปหาเพื่อนสาวของซัมเมอร์และพาพวกเธอไป hang out และทำกิจกรรมห่างจอกันซึ่งทำเอาเจอรี่ happy มากๆเพราะถ้าอยู่ในร่างของตัวเองเนี่ยเขาไม่มีทางได้ทำอะไรแบบนี้ได้ทำอะไรสาวๆสไตล์วัยรุ่นแน่ๆพอแม้แต่เพื่อนก็ยังไม่คบเขาเลยเขาทั้งโดดน้ำเขาทั้ง camping ทั้งเดินป่าไปกับแก๊งเพื่อนสาวเรียกว่าเจอรี่มีความสุขมากๆเลยล่ะครับจนเพื่อนๆแซวว่าเธอนี่ก็ยิ้มน่ารักเหมือนกันนะซัมเมอร์ซึ่งความเป็นจริงแล้วซัมเมอร์ตัวจริงแทบจะไม่ยิ้มเลยด้วยซ้ำ นี่มันพ่อของซัมเมอร์ต่างหากละเว้ย ภาพตัดกลับมาที่ตาหลานที่สถานการณ์ตอนนี้ตึงมากๆริกที่รู้แหละว่าพามอร์ตี้มาสนอง need ตัวเองแต่กลับโกหกมอร์ตี้แล้วก็ต่อว่ามอร์ตี้ว่านี่แกคิดว่าตาพาแกเข้ามาเครื่องจำลองเป็นใครก็ไม่รู้และฆ่าแกซ้ำไปซ้ำมาก่อนจะโดบยาให้แกเพื่อชนะวิดีโอเกมนี้นะแกบ้าหรือเปล่ามอร์ตี้แกคิดว่าตาจะเป็นคนแบบนั้นเหรอ ความจริงก็ใช่อะนะบางทีตาก็คิดถึงวัยเด็กของตัวเองบ้างอะนะบางทีตาอาจจะเกลียดที่เราโตเร็วเกินไปเพราะอีกไม่นานเนี่ยเราก็จะไม่มีเวลามาผจญภัยกันแล้วและที่สำคัญที่สุดคือในที่สุดเนี่ยตาก็เจอดาวที่น่าอยู่กับการออกไปเที่ยวกับก้นใสๆของแกแล้วล่ะมอร์ตี้แต่เอาจริงๆไหมบางทีตาแค่อยากจะให้แกรู้ว่าตาอยู่ตรงนี้เสมอเวลาที่แกกำลังท้อนะเพราะตาเนี่ยเตรียมเจ้ายานอนหลับตัวนี้ให้แกเสมอมอร์ตี้ซึ่งตอนเนี้ยไม่ว่าริกจะพูดยังไงมอร์ตี้มันก็ไม่แคร์แล้วก็ไม่ฟังแล้วเลยครับ ตาฮะว่าไงมอร์ตี้ตาแม่มไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้วล่ะนะฮะมอร์ตี้พูดด้วยสีหน้าที่เอือมสุดๆและในตอนนั้นเองซัมเมอร์กับเจอรี่ก็แวบกลับมาพอดีพร้อมกับสลับร่างคืนตัวเองด้วยโอ้ยินดีต้อนรับนะไอ้เจ้าพวกที่ไม่ควรแตะต้องปุ่มอะไรก็ตามที่ไม่ใช่ของตัวเองนะริกยังจะไปแซะเขาอีก ซัมเมอร์ดีใจมากๆที่ตัวเองได้กลับร่างตัวเองในขณะที่เจอรี่ต้องมาน้ำตาตกเพราะเขาอาจจะไม่มีโอกาสที่เจอเพื่อนสาวแบบนั้นอีกแล้วในชีวิตก็เป็นได้แต่อย่างน้อยในตอนจบอะนะเจอรี่กับเบสก็ดีกันเพราะซัมเมอร์ในร่างเจอรี่ตอนนั้นได้ไปพูดคุยให้จนเบสคิดว่าเจอรี่เนี่ยเป็นคนที่กล้าหาญน่าดูเลยนะแต่ที่จริงคือคุยกับลูกสาวตัวเองนั่นแหละเฮ้ยให้ดูบุญคุณซะบ้างนะพ่อซัมเมอร์พูดด้วยสีหน้าแบบนี้ก่อนที่ฉบับนี้จะจบลงแบบสนุกสุดๆ เป็นยังไงบ้างครับกับ Rick and Morty Comics ฉบับที่ 11 นี้ บอกเลยว่าเป็นตอนที่โคตรกาวจริงๆ มีการสลับร่าง มีการเล่นเกมจำลองอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด แต่ทั้งหมดนี้ก็เรียกว่าบันเทิงสุดๆเลยใช่ไหมล่ะครับ ใครคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และก็เหมือนเดิมนะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ หรือชอบให้เราเล่าเรื่องแบบนี้แล้วก็ฝากกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา Tooney Tunes ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ